สวัสดีครับ ตัวนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ช่างขวัญอะไหล่ซิ่งนะครับ ในช่องว่างทุกวันเลสซิ่งของผมนะครับ ตัวนี้ พอดีมีเรือนเข้านะครับ พอดีเรือนเรือนลิ้นเร่ง แท้ล้วงปากนะครับ ตัวนี้มีไซส์ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับ มีสามไซส์นะครับ มีสามมีสามขนาดนะครับ มีขนาดยี่สิบหกมิล ยี่สิบเจ็ดมิล ยี่สิบแปดมิลนะครับ เนี่ยนะครับ ดูงานนะครับ ดูงาน เนียนกริบนะครับ เราใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ในการ ล้วงเรือนนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะแม่นยำมากเลยนะครับ ค่า ที พี จะแม่นยำนะครับ นี่นะครับ นี่เราจะได้ไปพร้อมกับตัวนี้ตั้งเดินเบาอากาศนะครับ เนี่ย นะครับ สวยงามนะครับ งานตัวนี้สวยงาม นะครับ ไม่ต้องไป เอ่อเอ้ยเดี๋ยวเขาใส่กับตัวนี้มันใส่กับคอคอไอดีเดิมๆนะครับ ติดรถนะครับ ใช้ได้ตั้งแต่ ปี สองพันสิบเอ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบ นะครับ รุ่นนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมเอาคอเรือนให้ดูนะ ตัวนี้เป็นบรรยากาศในร้านผมนะครับ บรรยากาศในร้านนะครับ เนี่ย บังมานี่มาบังมาแกะนี่ เดี๋ยวนี่ครับ มันต้องใส่กับคอเรือนแบบนี้นะ เดี๋ยวให้น้องมันแกะให้นะครับ เนี่ย บรรยากาศในร้านก็ประมาณนี้นะครับ ของก็เป็นผมมีอยู่สองที่นะครับ ร้านเราตัวนี้เป็นสาขาสองนะครับ สาขาแรก จะเป็นงานคว้านกึ่งขัดนะครับ มึงใส่ปากกันเลย นะครับ ก็ในเพจช่างขวัญอะไหล่ซิ่งก็มีอะไรให้เลือกนะครับ นี่ นี่ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศหน้าร้านเราก่อนนะครับติดถนนใหญ่นะครับ ในกลางใจกลางเมืองศรีสะเกษนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ช่วงคืนนะครับ โอเคหรอปะ เนี่ยนะครับ น้องมันแกะให้มาแล้วครับ เป็นคอเรือคอไอดีนะครับเขาเรียกว่าคอไอดีนะครับ เดิมๆนะครับ เนี่ยใส่กับคอไอดีเดิมๆนะครับ แต่ว่าเราต้องไป ทำการแยงตรงนี้นะครับ แยง แยงรูตรงนี้ให้มันรับกับใบใบเรือน ใบเรือนที่เราสั่งใบนะครับ สมมติว่า สมมติว่าสมมุติว่าลูกค้าสั่งใบเรือนยี่สิบหกมิลเราก็ไปล้วงให้ใบเรือนยี่สิบหกมิลเข้าไปได้นะครับ เวลาเราเปิดคันเร่งนะครับ ใบเรือนก็ให้มันรับกับใบเรือนแค่นี้พอนะครับ อ่านะครับ ก็สำหรับ ใครที่สนใจ เรือนลิ้นเร่งแท้ล้วงปากของผมตัวนี้ก็ทักเข้าไปในเพจช่างขวัญอะไหล่ซิ่งได้เลยนะครับนี่ เราจะมี บริการจากแอดมินนะครับ ทำการรับ ข้อความทุก ตลอดนะครับ สวยไหมสวยนะครับนี่ เห็นไหมกาวแน่นนะครับกาวแน่นนะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ก่อนจะใส่เราต้องทากาวตรงนี้ด้วยนะครับถ้าไม่ทากาวมีโอกาสที่จะรั่วมีสูงนะครับแล้วรถจะ จูนไม่นิ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราก่อนที่เราเราจะใส่ตรงนี้เข้าไปเนี่ย ใส่เข้าไปกับคอเรือนตรงนี้เนี่ยเราต้องทากาวก่อนนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับที่เพจช่างขวัญอะไหล่ซิ่งนะครับอะไรก็เข้าไปดูได้เลยนะครับในเพจนะครับ นะครับโอเคครับก็ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตอะไรที่ว่าดีๆมา ให้ ทุกท่านชมกันนะครับเผื่อสนใจก็ทักเข้าไปถามได้เลยนะครับสั่งซื้อได้เลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ